กลับมา จับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันเตเช้า <laughs> นะครับก็ ติดตามไว้นะฮะมีโอกาส มีติดตามเราไว้นี่มีเงินใช้แน่นอนนะครับแล้วก็ติดตามเราไว้นี่มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนนะครับทางช่อง AHi Channel ขึ้นลักนี่แหละแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอให้ได้สัก 300,000 Subscribe ไว้จะถึงไหมล่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยอยากได้โล่เขาเหลือเกินเนี่ยนะ <laughs> มันจะเป็นยังไงโล่เนี่ยนะ มันต้องแสน up อ่ะมันถึงจะได้ถ้าเราไม่ได้แสนโอ้ยยังห่างไกลอยู่นะแค่หมื่นยังไม่ได้เลยเนี่ย กลุ่มเราเนี่ยรู้เป็นยังไง <laughs> เอาว่าไปตามนั้นแหละครับได้เท่าไหร่ไปตามนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสนะเราถือว่าเราทำทุกวันเราก็มีความสุขของเราแหละนะครับ <laughs> ส่วน ดาวทำงานทุกวันแหละเราก็ถือว่า ก็ไม่ต้องมาเยอะหรอกนะบางทีมาเยอะๆมากมันก็เดี๋ยวทำให้เราวุ่นวายใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็อยู่ประมาณนี้แหละกลุ่มเราก็อยู่ประมาณนี้ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ได้สักหมื่นหนึ่งก็น่าจะชื่นใจหน่อยนะหมื่นสองหมื่นเนี่ยน่าจะชื่นใจอยู่นะครับ ช่วยกันไปหน่อยนะครับก็ตามนั้นนะครับจะได้มีกำลังใจไงเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับก็ AHi Channel ก็อย่างที่ผมบอกเลยแหละผมก็นำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงคโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะแต่ท่านใดต้องการที่จะมาเรียนรู้กับผมก็ หมายถึงว่ามาติดตามเนี่ยท่านค่อยๆฟังไปครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าในศัพท์ใน คำที่ผมใช้นะคืออะไรท่านต้องค่อยแคะค่อยๆเกานะ ค่อยทำไปเรื่อยๆค่อยดูไปเรื่อยๆเลยมันจะเข้าใจเองไงแต่ถ้าท่านไม่ได้เรียนกับผมโดยตรงนะท่านก็ค่อยทำไปเพราะว่าศัพท์บางศัพท์ผมก็พูดเพื่อให้เข้าใจยาก <laughs> เพราะว่ามันเป็นข้อมูลทางเรื่องของโชคลาภไงเพราะเรื่องข้อมูลตรงนี้เราก็คงไม่เปิดเผยทั้งหมดหรอกนอกจากท่านจะเรียนรู้เองไงอันนี้ต้องบอกตรงนั้นนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นการที่ทำข้อมูลสดแล้วก็ทำให้ท่านได้รู้ก่อนเลยว่านี่คือเรื่องเพราะฉะนั้น ในกลุ่มของเราก็คือเราเป็นนักลงทุนนะท่านต้องเข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยบางอย่างบางเรื่องใช่ไหมเราก็ต้อง ไม่เปิดเผยทั้งหมดแหละอันนี้ท่านต้องเข้าใจตรงจุดนั้นด้วยนะแต่ท่านใดที่อยากจะมาศึกษาเรียนรู้ฟังไปหลายๆรอบเนี่ยผมว่าท่านก็สามารถจับได้นะ ในตำแหน่งที่ผมพูดว่าจะเป็นมุมอย่างคราวที่แล้วของรัฐบาลไทยเพราะว่ามุม MP อย่างนี้มั้ย6กับ4อย่างเงี้ยก็มี6ก็จัด60ไป TG 0กับ5มีแค่64 65ไอ้65 60อย่างเงี้ยก็เข้า60เพราะฉะนั้นถ้าท่านมองมุมดาวอ่ะมองในดวงดาวต่างๆไม่ต้องไปผมบอกว่าดาวอยู่ราศีโน้นสัมพันธ์กับราศีนี่ไม่จำเป็นเพราะว่าท่านที่มีพื้นฐานทางโหราศาสตร์ท่านจะเข้าใจได้ง่ายแต่ถ้าท่านใดไม่มีพื้นฐานโหราศาสตร์ก็จะเหนื่อยท่านก็ค่อยๆฟังไปไงแล้วก็ฟังว่าเอ้ยมุม MP ที่ผมพูดบ่อยๆมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนลัคนามันอยู่ตรงไหนมุมนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยต้องค่อยๆศึกษาเขาเรียกเป็นครูพักรักจำไงอันนี้ก็เรียกว่าได้เหมือนกันนะค่อยๆทำไปครับใจเย็นๆนะแต่ถ้าอยากไม่ใจเย็นแล้วอาจารย์อยากจะเรียนเลยก็นี่ไงครับนำมาเรียนเลยครับ06428810นะครับวันนี้นะวันนี้ผมเปิดสอนนะวันนี้เปิดสอนครับก็เอาตามท่านนะน่าจะประมาณสักค่ำๆนะเอาที่ท่านแบบสบายๆอ่ะบางทีภารกิจจบไปเรียบร้อยแล้วน่าจะเรียนสักทุ่มหนึ่งนะน่าจะเรียนสักทุ่มหนึ่งแล้วกันนะเอาภารกิจแต่ว่าผมก็เกรงใจคนที่อยู่ต่างประเทศไงถ้าเรียนทุ่มมันก็จะดึกเยอะไปคนอยู่ต่างประเทศนะผมก็เลยถอยมาให้มันอยู่สมดุลกันระหว่างประมาณสัก4 โมง 5 โมงเนี่ยมันจะสมดุลกันพอดีไงมันจะสมดุลกันพอดีเนี่ยท่านต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะเพราะบางทีท่านที่อยู่ต่างประเทศท่านอยู่ที่อะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะคนที่อยู่อเมริกาอย่างเงี้ยมันก็คือเวลามันต่างกันเยอะไงใช่ไหมเวลามันต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นเรา4 โมง 5 โมงเย็นเขาก็ดูโน่นตี 3ตี 4อะไรเงี้ยโอ้ยไม่หลับได้นอน <laughs> ใช่ไหมอันเนี้ยท่านต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยคือบางทีเราต้องเผื่อคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอย่างเงี้ยเผื่อยุโรปก็โอเคเขายังชั่วหน่อยยุโรปนี่จะถือว่าห่างกันประมาณ 5 6 7 ชั่วโมงก็ค่อยยังชั่วหน่อยใช่ไหมแต่อเมริกาห่างกัน12 ชั่วโมงนะบางทีก็ตรงนี้ไงท่านต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยที่ผมว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้อะไรอย่างงี้ไงฮะเพื่อ เราก็มองคนที่อยู่ต่างประเทศโดยจะได้เข้ามาเรียนกับเราด้วยอย่างเงี้ยอย่างลักษณะนี้นะให้มันสมดุลกันนะครับให้มันสมดุลกันมองหลายๆมุมอย่ามองมุมเดียวว่าทำไมอาจารย์ต้องงั้นทำไมต้องอาจารย์มองหลายๆมุมครับ <laughs> จะได้เข้าใจ <laughs> ลักษณะตรงนี้เอ้าวันนี้ผมเปิดเรียนนะอาจจะประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนั่นแหละ <laughs> เอาประมาณนั่นแหละนะเปิดเรียนวันนี้นะเมื่อวานนี้ก็ ผมถือว่าเมื่อวานนี้สุดยอดนะที่ผมพูดไปวิเคราะห์มาให้ท่านดูเนี่ยการแบ่งกลุ่มดาวสายดาวใช่ไหม6 8 4หรืออะไรสักอย่างอ่ะเต็มเลยนะครับ3ตัวแตก4ตัวแตกด้วยเมื่อวานเนี่ย5 6 7 4 4ตัวแตกนะ7 4 5 6อะไรนะ4ตัวแตกเมื่อวานเนี่ยโอ้โหสุดยอด4ตัวแตกแต่บังเอิญว่าไอ้4ตัวตรงเนี้ยผมไม่ได้มองอ่ะผมไปเอาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง5 5 7 2 4อะไรสักอย่างครับมันไม่มันเป็นอะไรสักอย่างมัน24ไม่เป็น54ครับมันเป็น24ไม่ได้เป็น54โอ้โหไม่งั้นเมื่อวานนี้สุดยอดนะกลับมาได้แบบชื่นใจมากเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้เมื่อวานนี้แต่ว่าโอเคในตัวรหัสจักรวาลนะครับมัน 56 5674เลยเต็มๆเลย4ตัวเลยนะเพราะฉะนั้นถ้า ท่านเรียนรู้แล้วเนี่ยผมถึงบอกว่ามันบางอย่างเราเรียนรู้ไปเหมือนกันนะแต่ว่าเซนส์ของคนจะไม่เหมือนกันไงท่านเรียนรู้วิชาเหมือนกันแต่เซนส์ในการที่จะจับเลขไม่เหมือนกันอันนี้ผมเชื่อนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าท่านเอาเซนส์ท่านมีแล้วก็เอาความรู้ที่ท่านได้เอามา match กัน mix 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 กันโอ้โหมันสุดยอดจริงนะสุดยอดจริงครับเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ให้ท่านเรียนให้ท่านรู้อย่างเมื่อวานนี้ผมยกตัวอย่างให้ท่านดูใช่ไหมเอาตัวอย่างให้ท่านดูเมื่อวานอย่างแบ่งกลุ่มดาวสายดาวนี่ได้ครบนะ80 81แล้วก็ยังมี คือได้ครบอะครับท่านไปดูได้ครบอะครับได้ครบ80 84ผมก็เน้นด้วย80นะ80 81 85นะผมเน้นเลยมาเต็มๆเลยครับสุดยอดเลยนะเนี่ยผมวิเคราะห์ก็คือให้ท่านแบบนี้แต่ว่าผมให้ท่านเมื่อวานเพื่อชดเชยของ <laughs> วันที่16พฤษภาไงแต่ว่าในลักษณะแบบนี้ที่ผมวิเคราะห์แบบนั้นผมเอาไปไว้ใน Executive Channel ท่านต้องไปติดตาม ชมที่ทาง Executive Channel Executive Channel เนี่ยมันเป็นช่องสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะ สมาชิกเท่านั้นนะสมาชิกที่ท่านอยากที่ท่านต้องสมาชิกเงินล้านนะพูดง่ายๆ <laughs> เราต้องเข้าไปตรงนั้นนะนั้นต้องเข้าไปตรงนั้นนะนั้นลักษณะตรงนั้นนะผมก็จะเอามาให้ท่านเมื่อวานเนี่ยผมยกตัวอย่างหมายไหมมันคือการแบ่งกลุ่มดาวได้การจัดกลุ่มดาวเป็นแล้วก็เอาตัวฟอกมายิงเมื่อวานนี่สุดยอดฟอกเห็นไหมผมให้ท่านเมื่อวานเนี่ยฟอกก็ถือว่าสุดยอดเห็นไหมล่ะวิชาฟอกนี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากไม่มีผิดพลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนามแห่งโชคลาภผมไม่ได้บอกท่านนะเมื่อวานนี่มาเต็มๆคือ5นะเมื่อวานนี่นามเขาเรียก ว่านามอัศวะนามเมื่อวานเนี่ย ใช่ไหมอัศวะใช่อัศวนามเมื่อวานเนี่ยอัศวนาม นะอัศวนามไม่ใช่อัชนามนะอัชนามนี่มันจะเป็นนามแพะใช่ไหมอันนี้มันอัศวนาม อัชนามอ่ะก็เรียกมันมีมุสิกนามเนี่ยนามหนูใช่ไหมมันจะมีนามเนี่ยเขาเรียก สุดยอดเมื่อวานนี่ก็5เต็มๆตัวเดียวด้วยนะแต่ว่า วันที่16อ่ะมันเป็นนามนั้นผมเหนื่อยไง เมื่อวานนี้ผมก็เลยลองใส่ดูนาม5มาเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนามวันนี้ผมสอนเลยเรื่องนี้วันนี้ผมสอนเลยสอนให้ท่านเลยเอาไปใช้เลยครับได้ผลจริงๆแต่ผมจะไม่เปิดเผยนะผมเปิดเผยไปแล้วอย่างของรัฐบาลไทยผมเปิดเผยไปปุ๊บโอ้หายเลยหายเลย <laughs> หายเลยนะหายไปแต่ถ้าตามฮานอยได้ไงตามฮานอยได้แล้วมีคนถามว่าอาจารย์เอาไปใช้กับนานาชาติโอ้โหสุดยอดเลยตัวเดียวตัวเดียวด้วยฟอกตัวเดียวเมื่อวานนี้4ใช่ไหมฟอกตัวเดียว4แล้วก็นามก็คืออัศวนามคือ5ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยก็เป๊ะเลย4 5เลยเต็มๆเลยโอ้โหท่านได้2อย่างเนี่ยนะ2อย่างนี่ก็ไปอย่าง KN มันมี2ตัว IS ก็2ตัวใช่ไหมแล้วก็ DMY ก็2ตัวอย่างเงี้ยมันตัดสินใจยากนะแต่พอท่านเลือกเอานามแห่งโชคลาภปุ๊บไป1ตัวแล้วก็ฟอก1ตัวนะแล้วก็เอาตัวนั้นมายิงโอ้โห อะไรมันจะหาย ไปไหนอยู่กับเราอยู่ในกำมือเราอยู่ในกำมือท่านนะ ท่านจะเอาหรือเปล่าวันนี้ถ้าเอาก็แจ้งไปสั่งหนังสือวันนี้นะสั่งหนังสือวันนี้ ท่านสั่งวันนี้ก็ท่านสั่งไปแล้วกันปกติแล้วผมให้ท่านสิทธิ์ท่านเมื่อวานนี้เพื่อลดราคาแต่ว่าวันนี้ท่านสั่งตามปกติเลยนะครับตามปกติเลยนะวันนี้นะลดไปแค่ปกติสมาชิกก็ลดตามปกติไม่มีลดเพิ่มนะลดตามปกติไม่มีลดเพิ่มแต่ว่าท่านใดที่เป็นไม่เป็นสมาชิกก็ท่านแจ้งไปถ้าอยากได้สิทธิ์ของวันนี้นะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรเลยนะถ้าเป็นสมาชิกที่อยากได้สิทธิ์วันนี้ 50% ก็แจ้งไปวันนี้เลย คือสมาชิกเนี่ยผมให้สิทธิ์ท่านอยู่แล้ว 50% ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรเลยไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่อยากจะได้หนังสือคัมภีร์เล่มนี้ ถ้าท่านแจ้งไปวันนี้นะท่านแจ้งไปนะผมจะให้สิทธิ์ท่านประมาณสัก5ท่านนะให้สิทธิ์5ท่าน ให้สิทธิ์เฉพาะ5ท่านเท่านั้นเองนะนอกถ้าไม่มีถ้าเกิน5ท่านไปผมจะจับฉลากนะเอางั้นแล้วกันนะให้สิทธิ์5ท่านนะวันนี้ก็แจ้งไป 06428810 นะสมัครวันนี้เรียนวันนี้นะเรียนเขืองนามโชคลาภนี่เรียนวันนี้เลยครับสุดยอดนะสุดยอดจริงครับได้2อย่างมาเนี่ยผมเช็คแล้วมาตลอดมาทุกวันมาทุกวันจริงๆแต่ว่าผมจะไม่บอกท่านหรอกเพราะผมบอกตั้งแต่ท่านไปแล้วผมโหเหนื่อยเลยพอเปิดเผยไปวันนั้นปุ๊บพวกครูมาบอกเราเปิดไปวันนั้นปุ๊บหายเลยมันตั้งดีจะตามไปฮานอยได้ไงตามไปฮานอยได้ไง นะสุดยอดสุดยอดแล้วผมก็จะมีของวันที่1มิถุนามาให้ท่านด้วยนะครับและอย่าลืมไปตามทางช่องส่องฟ้าพารวยด้วยนะครับผมจะขึ้นให้แล้วนะครับตามนั้นด้วยนะครับว่านไปตามนี้นะวันนี้วันเสาร์สบายๆนะแต่นี่ผมตีไว้ว่าวันนี้เรียน 16:30 น.เนี่ยอาจจะก็ประมาณนี้แหละอาจจะเลื่อนไปประมาณสัก 17 นาฬิกานะ 17 นาฬิกาหรือ 16:30 น.อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะอันนี้เพื่อเรียนให้มันเวลาทางยุโรปเวลาทางอะไรมันจะได้แมทกันด้วยทางมาเลทางญี่ปุ่นทางอะไรต่างๆนานาสมาชิกเราหลายประเทศนะ <laughs> อยู่หลายประเทศนะแล้ววันนี้ผมจะเพิ่มเติมเข้าไปในราศี3579แล้วก็ตาทิพย์2เลขก็จะเพิ่มไปในเรื่องของนามโชคเนี่ย นามมันเกิดแต่โชคเนี่ยนะถืออันนี้นามนี่ถือว่าสุดยอดนะผมว่าฟอกกับนามใน2อย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายไงใช่ไหมอย่างฟอกก็1ตัวนามก็1ตัวและเอา2อย่างนี้มามิกกันอย่างเมื่อวานนี้ชัดเจนเลยครับ574นะ457แล้วก็เต็มเลยนะแล้วก็สุดยอดจริงๆนะมันได้จริงๆนะตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ผมเอาตัวอย่างมาท่านดูแล้วเมื่อวานในเรื่องของการวิเคราะห์เจาะจัดดาววันนี้ผมจะจัดดาวตรงนี้ให้ท่านไงคือท่านเรียนวันนี้ก็คือการแบ่งกลุ่มดาวแบ่งกลุ่มดาวเสร็จแล้วก็จะมีตัวคัดจัดไปก็จะเหลือน้อยอย่างเมื่อวานนี้ผมแบ่งกลุ่มดาวให้ท่านก็จะชุด8ใช่ไหม8ก็จะมีแค่80 81 85เห็นไหมท่านได้ทั้ง80 81นะเมื่อวานเห็นไหมเนี่ยเคยตรงนี้จริงๆครับเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมท่านไปดูดิถ้า4มาท่านรู้สึกจะได้อะไร94ใช่ไหม94ผมก็เน้นเมื่อวานเนี่ยนี่คือการแบ่งกลุ่มดาวนี่ถือว่าสุดยอดถ้าท่านมาในแนวทางนี้นะถ้าท่านแบ่งกลุ่มดาวไม่เป็นโอกาสท่าน จะต้องไปเล่นประเภทโอ้โหวินวนเวียนอะไรมันเยอะไงแต่ถ้าแบ่งกลุ่มดาวเป็นปุ๊บเนี่ยท่านจะถือว่าเจาะตัวเลขได้เลยเจาะตัวเลขได้เลยท่านไม่ต้องไปรูดไปกราวไปอะไรรูดนี่ถือว่าเป็นการลงทุนอยู่แล้วถูกไหมอันนั้นไม่เสียตังค์อยู่แล้วรูดเท่ากับรอดใช่ไหมล่ะแต่ว่าท่านจะเจาะอะไรล่ะเพื่อให้ท่านได้ตังค์ไง เพื่อให้ท่านได้ตังค์นะเพื่อให้ท่านได้ตังค์ท่านจะเอาเงินสมมติว่าท่านอยากได้เงินหมื่นเนี่ยวันนี้อยากได้เงินหมื่นเงินแสนเนี่ยวันนี้จะต้องเจาะตัวไหนอย่างเงี้ยเนี่ยคือฟอกเนี่ยสำคัญแล้วก็ตัวนามแห่งโชคลาภนี่สำคัญนะ นามแห่งโชคลาภนี่สำคัญนามมันมีทั้งหมดแล้วคือยังมีอะไรท่านต้องเข้าใจนะที่ผมพูดท่านต้องโหราศาสตร์ท่านรู้อยู่แล้วมีมุสิกนาม อัชนามอัศวนามอัศวนามนี่ไม่มีในที่ท่านเรียนโหราศาสตร์แบบตามปกตินะอัศวนามแล้วก็ วานอนอย่างเงี้ยนะนามเขาเรียกว่านามวานอนแต่ว่านามในนั้นมันจะไม่ใช่วานอนหรอกผมว่าแปลงเอาที่ท่านให้เข้าใจง่ายหน่อยนะครับแล้วก็นามในเรื่องของ อะไรอะนะพยักนามอย่างเงี้ยนะพยักนามอย่างเงี้ยนะก็จะมีในลักษณะตรงนี้ก็จะเอามาตรงนี้แต่ว่าท่านอย่าเดานะท่านอย่าเดานะครับท่านอย่าเดานะไม่ใช่ว่าวันอาทิตย์แล้วจะเป็นอะไรนะ <laughs> นกยูงนามอย่างงี้ไม่ใช่นะวันจันทร์จะเป็นพยักนามอย่างงี้ท่านอย่าเดาแบบนี้นะครับเดาแบบนี้พลาดเลยไม่ใช่แน่นอนนะครับแล้วก็อย่างมุกสิกนามวันพฤหัสมุกสิกนามให้อย่าเดาแบบนี้นะครับอันนี้ผิดพลาดแน่นอนเลยไม่ใช่แน่นอนเลยครับแล้วก็ อะไรอะ อัศวนามเนี่ยอัศวนามนี่ท่านงงแล้วไม่รู้ตัวไหนเป็นอัศวนามแต่ในนี้ไม่มีสุนัขนามอย่างเงี้ยสุนัขนามเนี่ยวันพุธสุนัขนามเนี่ยอย่าไปเดาอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นวิชาถอดรหัสจาก ดวงดาวมาเป็นตัวเลขไม่ใช่วิชาทักษะนะครับพี่เอาไปเดาแบบนั้นนะครับอันนี้อย่าเดาเลยเดาผิดพลาดได้เอ๊ะไม่ตรงไม่ตึงไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านเสียตังค์ <laughs> เรียนวันนี้ครับเรียนนะเรียนวันนี้สุดยอดมากนะ06428810นะครับวันนี้นะ ก็จัดไปให้ท่านตามนั้นแล้วกันก็ทิ้งว่านไปตามนี้แล้วกันก็การแบ่งกลุ่มดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยถือว่ามันสุดยอดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าการแบ่งกลุ่มดาวที่จริงผมก็ให้ท่านนะแต่ว่า บางทีบางท่านก็บอกว่าอาจารย์ไม่สอนในนี้เลยไม่สอนคือจริงๆอ่ะมันก็ยังไงอ่ะก็ผมเน้นแล้วนะว่ามันเป็นความลับทางวิชาการ <laughs> มันเป็นความลับทางวิชาการแล้วท่านจะไม่เปิดเผยได้ไงมันก็ไม่เป็นความลับสิอย่างเงี้ยมันเป็นความลับทางวิชาการ <laughs> โอ้ย เอาท่านต้องเรียนนะเอาง่ายๆท่านต้องเรียนนะตามนั้นนะเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือท่านต้องเรียนนะผมไม่มาท่านจะเอายังไงแล้วแต่ผมไม่เอามาเป็นอย่างผมตัวอย่างยังไงอย่างที่ผมเอามาเปิดเผยทางสาธารณะนามันโชคลาภนี่นะ <laughs> วันที่16อ่ะผมเจอเต็มๆเลยผมโดนครูทำโทษแบบเต็มๆเลยบอกมึงให้สอนเอาไปไว้ในหนังสือมึงจะไม่มาเปิดเผยอย่างนี้อย่างเงี้ยผมโดนสั่งสอนเต็มๆเลย <laughs> อันติดหมดไปคันหนึ่ง <laughs> แต่ดีตามไปที่ฮานอยได้ท่านช่วยตามไปที่ฮานอยคนที่ไม่ตามไปฮานอยก็ไม่ได้นะผมตามไปที่ฮานอยได้กลับมา2รอบเลยวันนั้นนะ <laughs> วันนั้น <laughs> อะไร อะ นามเสือไงวันนั้นนามเสือก็นามพยัคฆ์กันนะครับ นามเสือวันนั้นสาววันที่16อ่ะใช่ไหมเดินดีตามไปที่ฮานอยได้2รอบเลยโอ้เสือได้2รอบเสือเพ่นจากไทยไปฮานอยวันนั้นโอ้ยเข้าตอนเลยอันติดอายกันกลับมาได้นะครับกลับมาได้อ้าวก็ ผมก็เลยตั้งใจเลยว่าผมจะไม่ท่านจะไงผมก็ไม่ใจอ่อนที่จะมาเปิดเผยตรงนี้หรอกนะ เพราะว่าผมโดนครูทำสั่งสอนได้แบบโอ้โหยังหนักเลยแต่ดีถ้าก็ช่วยเราได้เรา ไปฮานอยได้ไงก็ดึงกลับมาได้ใช่ไหมดึงกลับมาได้เท่ากับกำไรนิดหน่อยนะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าหลักการง่ายๆเพราะฉะนั้นท่านต้องเรียนนะท่านต้องเรียนนะการแบ่งกลุ่มดาวก็ต้องเรียนนะ วันนี้ผมให้ท่านดูเมื่อวานเฉยๆแต่วันนี้ไม่มีเลยนะวันนี้ไม่มีครับต้องขออนุญาตท่านด้วยเมื่อวานสายหวานก็ถือว่าสุดยอดนะสายหวานนี่8 4981ก็เมื่อวานนะครับสายหวานเนี่ยไม่มีกังวลอยู่แล้วครับเรื่องสายหวานผมจัดตัวเลขมานี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะสุดยอดมากสายหวานมันอยู่ในหนังสือครับนะอยู่ในหนังสือวันนี้ผมก็บังอีกแล้ว อาจารย์ชอบบังมันรู้จะทำยังไงมันกันผมจะไปอยู่ตรงไหนไม่บังท่านนะ อยู่ในหนังสือครับอยู่ในหนังสือนะวันนี้ผมมีพิเศษตรงนี้ท่านส่งสังเกตพิเศษนะตัวไอ้ดาวเป็นดาวเจ้าฤกษ์นี่นะดาวเจ้าฤกษ์นี่นะถือว่าสำคัญมากๆนะดาวเจ้าฤกษ์นี่ถือว่าสำคัญเมื่อวานก็7นะท่านดูตรงนี้แล้ววันนี้ผมก็เลยเน้นๆวงกลมให้ท่านเลยดาวเจ้าฤกษ์วันนี้4กับ3นะครับนะวันนี้4กับ3แต่วันนี้4กับ9นี่ทำมาเราได้เงินแล้วบังเอิญว่า4มันไปเจอเป็นดาวเจ้าฤกษ์ด้วย4จะกลับมาอีกไหมล่ะนะฟอกเป็นอะไรแค่นั้นเองถ้าไปที่4ฟอก9ฟอก นะท่านเรียนมาอยู่แล้วท่านรู้อยู่แล้ว4ฟอก9ฟอกก็ไปถามกันในกลุ่มนั่นแหละเดี๋ยวเขาบอกท่านเองอะแหละ 4ฟอก9ฟอกแต่วิธีการเนี่ยผมขอให้ท่านที่เรียนไปแล้วท่านก็ปิดไว้แล้วกันนะบอกไปได้ในเรื่องของตัวเลขได้บอกได้นะในเรื่องตัวเลขได้อนุญาตอย่างนั้นนะแต่ไม่ต้องบอกว่ามาอย่างไงแหละนะแล้วก็4ฟอก9ฟอก ไปจัดไปดิ4ฟอก9ฟอกจะมาอีกมัน อะไรของมึงวะ4ฟอก9ฟอกฟอก8ฟอก9เนี่ยก็ใส่ไปดินะ ก็มันมาอย่างนั้นเลยลักษณะอย่างนี้นะอันนี้วิเคราะห์จากตามระบบครับถ้ามาตามระบบก็ไม่มีอะไรครับมี1 4 3 4 9 1 3 9ครับเพราะว่าวันนี้ KN ก็คือ4กับ9แล้วก็ RS 1กับ3นะ1กับ3มันไปซ้ำกับลาวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันไหนมีลาวเนี่ยท่านตัว RS ท่านต้องขยับไป1ช่องนะครับตัว RS ต้องขยับไป1ช่องถ้าเป็นลาวนะแต่ถ้าเป็นฮานอยรัฐบาลไทยฮานอยเนี่ยตัว RS อยู่ตามปกติแต่ถ้าเป็นลาวอ่ะท่านขยับไป1ช่องหรือว่าเป็นลาวเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เลย2 ทุ่มเลย 2 ทุ่ม 11 นาทีไปเลย 2 ทุ่ม 11 นาทีไปอ่ะท่านต้องขยับไป1ช่องนะอันนี้บอกให้ท่านได้รับรู้ของ เดือนนี้ก็เรียกในรอบเดือนนี้ตัว RS อ่ะ มันจะมีวันหนึ่งมี2อันนะวันหนึ่งมี2อันนะ RS ไม่ใช่วันเดียวตลอดนะ อย่างช่วงตั้งแต่ 2 ทุ่ม 11ของวันหนึ่งก็ไปจบอีก2 ทุ่ม 11อีกวันหนึ่งนะอีกชุดหนึ่งแล้วก็ตั้งแต่2 ทุ่มเลย11มาไปอีก2 ทุ่มอีกอันหนึ่งก็เริ่มตั้งแต่2 ทุ่มของวันนั้นไปก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้น IS จะมีอยู่2จังหวะนะครับ2จังหวะ2ช่วงเวลาครับ IS จะ2ช่วงเวลาต้องเข้าใจในเดือนนี้นะเฉพาะเดือนนี้เฉพาะเดือนนี้นะเดือนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดูจังหวะนะครับเอ้า ว่าไปตามนั้นอันนี้ก็วิเคราะห์จอจากตามระบบเอาอาจารย์อย่าบังอย่าบังโอ้ยนอ <laughs> บางเฮ็ดหยังเนี่ยเอา <laughs> เอาก็บางอยากให้ซื้อหนังสือนอ <laughs> โอ้ยเขาก็มีเทคนิคเนี่ย ซื้อหนังสือกันตี <laughs> พี่น้องชาวลาวเราโหลดซื้อโหลดเอา ตามนี้นะครับว่าตามนี้เลยนะ ตอนเนี้ยวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้ดาวมฤตยูจะพลิกเขาเรียกว่าดาวมฤตยูจะขยับ ดาวมฤตยูนี่เขานานจะขยับนะแต่ย้ายราศีเขานานอยู่แล้วราศีนี่เขาย้ายทีก็7 ปีใช่ไหมราศีนี่เขาย้ายที7 ปีแต่ขยับนี่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันพรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้นี่โอ ศูนย์นี่ ขยับนะเขาว่าศูนย์ขยับจะมีแรงวันนี้ไหมล่ะถ้ามีแรงวันนี้ก็ต้องก็ศูนย์ฟอกอย่าลืมนะศูนย์ฟอกไปเลย <laughs> ศูนย์ฟอก อาจารย์อะไรศูนย์ฟอก ก็อย่าลืมศูนย์นะศูนย์ฟอกเพราะพรุ่งนี้ศูนย์ขยับนะอ่ะผมขยับมาที่เดิมนะขยับมาที่เดิมจะได้คุ้นหน้าคุ้นตากันเหมือนเดิม <laughs> อ้าวว่าไปตามนี้นะอันนี้ ว่าตามนี้นะอันนี้ก็คือวิเคราะห์เจาะจากตามระบบเลยนะครับมาตามระบบก็ตามนี้เลยครับ1434 9131ไอ้9134ไอ้9136ไอ้9139พูดอยู่นี่แหละ <laughs> ไม่ถูกสักทีหนึ่งนะครับอ่ะว่าไปตามนั้น <coughs> อันนี้ส่วน สาย relate ดู relate แล้วกันดู relate แล้วกันหรือเมื่อวานนี้มัน relate ไม่ได้ขึ้นให้ท่านนะท่านก็ดู relate แล้วกัน relate วันนี้ก็ relate ก็จะเหมือนเมื่อวานอ่ะคล้ายๆกันเพราะว่ามันออกราศีนี้อยู่แล้วส่วนราศี relate มันไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกประมาณ 3-4 วัน 5 วัน 6 วันมันจะเปลี่ยนทีหนึ่งนะ relate เนี่ยวันนี้ relate ก็ยัง 4 6 3 8 0 5 1 แล้วก็42นะก็อยู่ประมาณนี้แหละครับก็ตัวไหนที่มันเป็น relate แล้ววันนี้เมิด4อยู่นะวันนี้มันเมิด4อยู่นะครับก็40 41 45ก็ได้เงี้ยเมื่อวานเนี่ยครับ5476ไง5476ไงครับเพื่อ PWUS ไง5476เลยตัวรหัสตรงนี้นะการถอดรหัสตรงนี้บางทีถอดแล้วได้เงินล้านจริงนะเราไม่ค่อยใส่ใจมันแค่นี้เองครับ เมื่อวานนี้ผมบอกแล้วมันเจออะไรก็ตรงนี้ผมก็ใส่8อะไรก็ทั้งก็ได้ตรงเนี้ยนะอยู่ตรงนี้เลยเมื่อวานใน4ตัวตรงนี้เลยนะแต่วันนี้เมิด4นะเมิด4ครับเมิด4ก็ไม่มีอะไรนี่ครับก็4ฟอกไปเลยก็4ฟอกง่ายๆฟอกอะไรเราวันนี้ก็4ฟอกเลยเมื่อ4ก็4ฟอก <laughs> 4ฟอกฟอก โอ้ยดอก วันนี้9เป็น VR นะครับจะมาไหมฮานอยเนี่ย9เป็น VR ของฮานอยนะครับ9เป็น VR ครับ9เป็น VR แล้วก็9เป็น K1 ด้วยแล้ว9เป็น VR ด้วยจะมาหรือเปล่าครับเพราะว่าวันนี้9ขยับมาอยู่เป็น VR ไงครับนะแล้วก็ตามหลักแล้ว9เป็น VR นะก็อย่าลืมนะ9มันเป็น VR แต่เราไม่เจอ9แต่เป็นสายรีเลทนะ9ไม่ได้เจอสายเป็นรีเลทครับแต่ว่าวันนี้ LD 501นะเมื่อวานนี้508ออก08เลยนะเมื่อวานนี้ครับไปเล่นไปครับ LD เนี่ยท่านเรียนเหอะวิชานี้ก็เรียกว่าเป็นวิชาหยุดดาวสั่งเลขไงทั้งรัฐบาลไทยทั้งอะไรไทยเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับและมาแบบคือ 99.999999% นะมานะครับอย่างเมื่อวาน08เลยมาทุกวันท่านไปย้อนดูในคลิปผมอะว่าจริงหรือเปล่าท่านไปย้อนดูนะผมอยากให้ท่านย้อนดูครับและจริงหรือเปล่า LOD เนี่ย LD นี้น้อยมากครับที่จะไม่มานี่น้อยมากแต่ว่ามันเป็นเลข3ตัวครับก็ยังคือเลข3ตัวเด่นอะ3ตัวเด่นอะบางทีมันก็มา2ตัวแต่3ตัวมันเคยออกแต่ช้าแต่น้อยนะแต่2ตัวนี่บ่อยแต่ว่าไม่บ่อยมากแต่1ตัวเนี่ยคือประจำทุกวัน LD เนี่ยอย่างวันนี้ LD 501 มีฟอกไหมล่ะถ้ามีฟอกก็ตะกับฟอกใส่ดิฟอก0ฟอก1ฟอก5อะไรของมึงวะเอา4เมิดมายิง 40ฟอก41ฟอก45ฟอก โอ้ยอาจารย์ บอกตรงๆหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้หรือว่าถ้า ก็ใส่ไปดิ แล้วก็4อัศวะ0วันนี้มันนามอัศวะไง4อัศวะ1 4อัศวะ5อย่างเงี้ย พูดไปอย่างนี้ไปดีกว่านะผมว่านะพูดไปลาดไปอย่างเงี้ยดีกว่าวันนี้มาก็มาเต็มๆอย่างเมื่อวานนี้ผมแยกกลุ่มดาวมาเต็มๆเลยนะ6 4 8อะไรสักอย่างอ่ะได้เต็มเลยนะครับ8 6 4อะไรสักอย่างได้เต็มเลยครับเมื่อวานก็ได้อยู่นะ3ตัวได้นะเมื่อวานใน3ตัวได้การแบ่งกลุ่มดาวนะการแบ่งกลุ่มดาวท่านไปติดตามในช่องExecutive Channel นะครับ Executive Channel นะครับเนี่ย แล้วก็เรียนรู้การแบ่งกลุ่มดาวท่านก็จะได้ เรียนรู้เข้าใจตรงนั้นแบ่งกลุ่มดาวได้แล้วก็ในเรื่องของนามแห่งโชคลาภด้วยแล้วก็วันนี้ผมเปิดสอนอยู่แล้วนะครับก็วันนี้เอาอันเนี้ยผมว่าวัย16หรือ17นี่แหละเอาประมาณนี้นะ16 17นี่แหละครับไม่ให้มันดึกของคนที่อยู่ทางยุโรปก็ไม่ให้มันมืดไปสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย ให้อยู่กลางๆกันพอประมาณเรียนกันได้นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะเมืองไทยเราตีสามเขาอาจจะประมาณสัก อันเนี้ยมันก็พอไปกันได้ไงพอไปกันได้นะประมาณนี้แหละครับนะวันนี้นะครับราศี3579แล้วก็ภูมิ124แล้วก็เรื่องของอาสวะนามแห่งโชคลาภด้วยไม่ใช่อาสวะนามแห่งโชคลาภด้วยนะครับตรงนี้จะมาสอนท่านนะท่านสั่งหนังสือไปได้เรียนนะท่านสั่งหนังสือไปได้เรียนแต่ท่านสมัครเรียนก็จะได้หนังสือท่านสมัครเรียนก็จะได้หนังสือท่านสั่งหนังสือไปก็จะได้เรียนเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมดนะครับนะ สมัครเรียนได้หนังสือนะถ้าสั่งหนังสือได้เรียน <laughs> เอาคือผมให้ท่านจริงๆอ่ะผมให้ท่านจริงๆแต่ว่าก็คือให้แบบมีข้อแม้ นะให้แบบมีข้อแม้คือทุกอย่างมันต้องให้มีข้อแม้ทั้งนั้นแหละครับนะท่านจะรับได้หรือไม่รับได้ก็เป็นเรื่องของท่านแหละก็คือทุกอย่างก็จะเป็นลักษณะนี้นะก็ให้เข้าใจตามระบบนี้นะครับระบบนี้ผมว่าแต่ว่าสิ่งที่ผมคัดมาให้ท่านคัดมาสอนท่านคัดมาอะไรท่านนะก็คือต้องการให้ท่านมีเงินใช้นะอย่างเมื่อวานนี้ท่านใดที่เรียนเรื่องนามไปก็ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนี่ยได้4แล้วไปเจอ นั่นด้วยยังไปเจอ5ด้วยเมื่อวาน5แล้วก็ตัวนั้น4ด้วยเมื่อวานเนี่ยผมให้ท่านฟอกเป็น4ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย4 5เต็มๆเลยครับอยู่แค่นี้ครับมันได้ตัวเดียวแล้วท่านก็เอาตัวอะไรมายิงตัวอะไรแล้วแต่มายิงได้นอกจากตัวอื่นและตัว2อย่างนี้สำคัญที่สุดคือนามแห่งโชคลาภมันได้ตัวเดียวฟอกก็ได้ตัวเดียวไงครับใช่ไหมแต่ฟอกรัฐบาลมัน2ตัวนะแต่ว่านามที่รัฐบาลเนี่ยมันได้ตัวเดียวถูกไหมล่ะได้ตัวเดียวแต่คราวที่แล้วนี่มันหายไปไงผมก็เลยไม่อยากเปิดเผยแหละนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านเรียนเอาเองนะอยากให้ท่านเรียนเอาเองอ่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับอย่าลืมนะครับอารมณ์สร้างชีวิตขอให้เรามีอารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์แห่งความร่าเริงอารมณ์แห่งความดีที่อยู่ในใจเรานะต้องสร้างความรวยที่ออกมาจากข้างในเราก่อนถ้าท่านมีความรวยด้วยอารมณ์ของท่านอารมณ์แห่งความร่ำรวยให้มีก่อนอารมณ์แห่งความมั่งคั่งให้มีก่อนนะเมื่อมีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านตรงนั้นแหละครับอารมณ์ตรงนั้นมันจะสร้างความ เป็นรูปธรรมขึ้นมาให้กับตัวท่านเองนะท่านจะได้เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านนะ หลายหลายล้านอะไรก็แล้วแต่มันต้องมาจากข้างในท่านก่อนนะท่านต้องมีความหนึ่งคือเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงเมื่อท่านได้อย่างนี้เชื่อมั่นในแนวทางนี้แล้วท่านก็ตัดสินใจเลยวันนี้นะ06426881 0เรียนตอนค่ำๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีอารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์แห่งความร่าเริงยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ